ดูก่อนพราหมณ์ จงอดใจฟังอีกสักครู่ ท่านก็จะรู้เองว่าข้าพเจ้าคือใคร ในตอนนี้ ข้าพเจ้าจะขอเล่าให้ท่านฟังถึงเรื่องส่วนตัวบางประการของข้าพเจ้าก่อน ท่านเชื่อหรือไม่ว่า ข้าพเจ้านี้เคยเป็นโรคเรื้อนทางจิตใจมาแล้วอย่างหนัก หรือถึงขนาดที่ควรใช้คำว่าเฟอะฟอน แต่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงรักษาโรคนั้นได้ ทำให้ข้าพเจ้าประสบความสวัสดี โดยไม่ได้นึกฝันว่าจะได้ผลรวดเร็วถึงปานนั้น ทรงชุบชีวิตของข้าพเจ้า จนเป็นเสมือนหนึ่งตายแล้วเกิดใหม่ ข้าพเจ้าจึงเปลี่ยนชีวิตมาดำรงสมณเพศ อันเข้าลักษณะเกิดใหม่จริงๆ ดูก่อนพราหมณ์